ละครสั้นเรื่อง เมื่อพี่ขี้อิจฉาน้อง พ่อรักน้องไม่เท่ากัน ไปดูกันเลย นี่ของพี่ ของหนู ของพี่ ของหนู ของพี่เอามานี่ หนูก็บอกของหนูเอามา เอามา ของพี่เอามาเดี๋ยวนี้ นี่ พี่ก็พี่จะไปทำน้องทำไม น้องยังเด็กอยู่ มานี่ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่เขา ค่ะ หนูไม่ยุ่งกับพี่เขาก็ได้ อะไรอ่ะ มานี่เลย อืม เราไม่ต้องไปยุ่งกับพี่เขา พี่เขาใจไม่ดีก็ไม่ต้องไปยุ่ง อยู่ในห้องของเราก็พอปะ พอพาไปส่งห้อง ไม่ต้องไปยุ่งกับพี่เขานะ ค่ะพ่อ อะไรเนี่ย โอ๊ย นี่จะขึ้นไปห้องน้องทำไมฮะ เฮ้ยก็ได้ อะไรของพ่อเนี่ย ขึ้นไปข้างบนก็ได้ โหยไม่อยากอยู่ห้องเราเลยอะเบื่อจริงเลย ไม่มีเพื่อนด้วยอะ โอ๊ย ต้องมาอยู่ห้องเราคนเดียวเหรอเนี่ย ไม่อยากอยู่เลยอะ นั่งก็ได้ดูทีวีดีกว่า พ่อแม่ไม่เห็นสนใจเราเลย น้องบ้านั้นก็โห อะไรอะไรก็แต่น้องอะ ไม่เคยสนใจเราเลย นี่คุณหิวยังเดี๋ยวฉันไปทำอาหารให้นะ เออ อาหารเย็นก็มีนี่ อ่ะเดี๋ยวออกมาเวฟให้ดีกว่า เอ้ยเสร็จแล้ว มา คนเรียกลูกมากินข้าว โอเค ฉันไปเรียกพี่ก่อน เฮ้ย นี่มากินข้าวเลย ค่ะแม่รู้แล้ว อย่ามาขึ้นเสียงกับฉัน มาเลยยายฟ้ามา ทำไมต้องเรียกหนูว่ายายด้วยอะแม่ไม่เข้าใจเลย อุ้ยอะไรของเนี่ย ป้าคุณฉันไปกินข้าวก่อนนะ อืมเอาชวนลูกกินข้าวดีกว่า โมเดลไปกินข้าว ค่ะพ่อ มา มากินข้าวก่อน ค่ะ อันนี้จานของพ่อ โอ้อร่อยจังเลย เฮ้ย อะไรของเขาเนี่ย ไม่อยากไปหรอกนะเนี่ย โอ้โห ชวนก็ไม่ชวนดีๆมันด่าด้วย โหป่านนี้กินข้าวไปแล้วมั้งเนี่ยสามคนนั้นน่ะ นี่ สามคนนั้นไม่ได้ ต้องเรียกว่าสามคน มากับข้าวของหนูอยู่ไหนล่ะ ก็อยู่บนโต๊ะนั่นแหละ ไม่เห็นเหรอ เอ้า ทำไมของหนูเป็นกับข้าวแบบนี้แม่ ไม่รู้อ่ะ กินไปเหอะ <gasps> ไม่ หนูไม่อยากกินกับข้าวแบบนี้ กินไป อย่าเรื่องมาก ไม่กินฉันจะเทให้แมวกินนะ ได้ ดูดิ ทำไมได้ของอร่อยกันทั้งหมดเลยอ่ะ หนูได้ของไม่อร่อยคนเดียวอ่ะ โอ้โห นี่มันลำเอียงกันชัดๆ โอ้ย ก็อร่อยนะเนี่ย แต่ก็ไม่อยากกินเท่าไหร่อ่ะ อย่าเรื่องมากสิ กินไปเหอะ เฮ้ย มีอะไรให้กินก็กินไปสิ อย่าเรื่องมาก ค่ะค่ะแม่ ว่าคุณกินเสร็จยัง เสร็จแล้วค่ะไป กินอยู่นั่นแหละ อย่าเพิ่งสิ ถือมาหลายอันเนี่ย ไปด้วย อืม พ่อกับแม่ลำเอียง ไปห้องเราดีกว่า ไม่อยู่แล้ว เอาชาไหมคุณ ไม่เอาอ่ะ เออพ่อหนูไปข้างนอกก่อนนะ เออเออเออ โอ้ ขึ้นบนบ้านดีกว่า ไม่อยู่กับพี่หรอก เกลียดพี่ที่สุด ไหนดูซิทำอะไร ฮะ นี่โมเดลออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้ ก็ได้ โอ้ยแล้วพ่อก็ปลูกมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย ว้าว ว้าวไม่ได้อยู่นานแล้วเนี่ย นั่งดีกว่า เฮ้ยดีนะตรงนี้มีกระจกให้ส่องเห็นธรรมชาติ นี่ก็คือห้องเรานี่เอง โอ้ย ได้ผ่อนคลายสักที อยู่มานานหลายปี ดูพี่สีก็ลำเอียงมากเลยอะ ไม่มีวันพ่อแม่คืนดีให้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าพี่แบบเนี้ย ไม่ดีเดี๋ยวจะไปประกาศบอกทุกคน ให้ข้ามตบเลย แม่ นั่งด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่ขอไปดูพี่มันก่อนนะ ลองใจดูหน่อย นี่ ยายโมเดลบอกด้วยว่าอย่าเปิดประตูไง พูดไม่รู้เรื่องเหรอ โมเดลอะไรจ๊ะ อ้าว แม่ เธอหาว่าฉันเป็นโมเดลเหรอ จะด่าฉันใช่ปะ เออ คือไม่ต้องมาพูด ตบให้ อ๋อ เมื่อกี้น้องจะเข้าห้องใช่ไหม โห เข้าห้องแค่นี้ ทำเป็นห่วง เฮ้ย เป็นพี่แบบนี้ไม่น่าเกิดมาเลย เอาอะไรอะแม่ อย่าเถียง แล้วตบปากให้เลือดกบปากเลย เฮ้ย อย่ามาขึ้นเสียงกับฉัน เดี๋ยวมือจะลงปากก่อน ลูกคนนี้นี่ เลี้ยงเสียข้าวสุก เลี้ยงหมายังดีกว่ามั้ง นั่ง โอ้ อะไรของแม่เนี่ย อะไรก็ว่าแต่เราว่าแต่เราไม่เคยว่าน้องเลยอะ น้องโตไปน้องอาจจะเคยโดนก็ได้นะ ไม่ใช่แค่เราหรอกที่โดนคนเดียวอะ ตลอดเลยอะทำไมต้องเป็นเราด้วย ก็จบกันไปแล้วนะทุกคนกับละครสั้นเรื่องนี้ แต่มันยังไม่ได้จบไปเพียงเท่านี้แล้วก็จะมารีวิวเสริม นี่ มันก็จะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะ อืม อันนี้มันเป็น ไอ ดี ของเรา เราสร้าง ไอ ดี เราสร้างเอง อันนี้ก็คือตัวละครสำรอง อันนี้เราเป็นรุ่นพี่มาจากมหนึ่ง นี่ อันนี้เรา เราสร้างเสริมมาทุกคน อ้าว คนไม่ได้ นี่ ถามว่าไอ้ไม้ตรงนี้เราสร้างมาทำไม เราสร้างมาปิดตรงนี้นะทุกคน เข้าในห้องไปไหนเนี่ย โอ๊ย เข้า เออ เข้าได้แหละ ก็เป็นประมาณนี้นั้น ที่เราจะ โอ๊ย ลาก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย